ขวดน้ำเก่าขวดน้ำอัดลมกินเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับคุณผู้ชมครับ สามารถ นำไปกำจัดยุงได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินก็จะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหาครับแก้ปัญหาเรื่องยุงครับ ส่วนมากแล้วยุงก็จะมาช่วงหน้าฝนหรือว่าช่วงหน้าร้อนนะครับเวลามันเข้ามาในบ้านเรือนของเรานะครับมันก็จะมากัดลูกหลานของเราทำให้ เกิดโรคได้นะครับแต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนแล้วครับเพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการกำจัดนะครับกำจัดยุงด้วยวิธีไหนครับด้วยวิธีง่ายๆและไม่ยุ่งยากด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับขวดน้ำครับ ขวดน้ำพลาสติกหรือว่าขวดน้ำที่เรากินเสร็จแล้วนะครับสามารถไล่ยุงหรือว่ากำจัดยุงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำการกำจัดยุงนะครับหรือว่าไล่ยุงนะครับ ก็จะมีขวดน้ำพลาสติกครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้สองขวดนะครับส่วนที่สองก็จะเป็นน้ำแดงครับน้ำแดงเฮลูบอยนี่แหละครับเป็นตัวดึงดูดให้ยุงเข้ามากินหรือว่าให้ ยุงมาตายนะครับ ในขวดน้ำของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับพัตเตอร์มินต์ครับเป็นแพนเค้กนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวช่วยดึงดูดยุงเหมือนกันนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับหนึ่งแก้วครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการกำจัดยุงกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราตัดนะครับ ตัดขวดน้ำครึ่งขวดนะครับ เราจะตัดตรงช่วงคอพอดีครับเนี่ยครับคอขวดนี้นะครับ เวลาเราใส่เราก็จะใส่อย่างนี้ครับ นี่ครับ จะตัดสองขวดเลยนะครับ เมื่อเราตัดขวดของเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เราผสมครับ น้ำแดงครับ หนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ แพนเค้กครับหนึ่ง หนึ่งช้อนนะครับคนเลยครับ เราคนให้ละเอียดเลยนะครับหรือว่าคนให้เข้าให้เข้ากันนะครับแพนเค้กกับน้ำแดงนะครับ เสร็จแล้วให้เราเทใส่ครับ เราเทใส่ไม่ต้องเต็มนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราทำอย่างนี้ครับ ให้เราหาเทปเทปนะครับ ปิดไว้นะครับ ไม่ให้มันหลุดนะครับ ทำอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราหากระดาษครับ กระดาษทึบๆนะครับ ที่ยุงมองไม่เห็นนะครับ ให้ปิดเลยครับ ปิดไว้อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ใช้เทปพันนะครับ ให้เราใช้เทปครับปิดไว้ครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ทั้งสองอันเลยนะครับทำเหมือนกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เราก็นำไปวางตรงที่มุมอับหรือว่าที่ทึบๆ ตรงที่ยุงชอบ มานะครับ ในบ้านเรือนของเรากันเลยนะครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราก็วางไว้ตรงที่มุมอับๆนะครับ ให้พ้นจากมือเด็กหรือว่าลูกหลานของเราด้วยนะครับ เวลายุงมันเห็นนะครับ มันก็จะบินเข้าไปนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่ากลิ่น ของน้ำแดง หรือว่าแพนเค้กนะครับ จะมีกลิ่นหอมดึงดูดนะครับสำหรับดึงดูดให้ยุง เข้าไปกินหรือว่า ไปจมอยู่ข้างในครับ น้ำครับ ไปจมในน้ำแดงของเรานะครับ เวลามันเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ยุงส่วนมากแล้วมันจะ เข้าอย่างเดียวนะครับ เวลาออกมันออกไม่ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงเราก็วางไว้ ใต้โต๊ะนะครับ คุณผู้ชมครับ ใต้โต๊ะที่เรานั่งนะครับ นี่ครับ เวลายุงบินผ่านมาได้กลิ่นมันก็จะบินเข้าไปนะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมครับ วิธีการกำจัดยุงในวันนี้ครับก็เพิ่นหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชม มากเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ในการกำจัดยุงในวันนี้ครับ ขวดน้ำที่เรากินเสร็จแล้วครับ สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ สามารถไล่ยุงหรือว่ากำจัดยุงได้ด้วยนะครับ เป็นวิธีง่ายๆ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยนะครับ เพราะเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ